สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางกัน ก่อนอื่นต้องมียาง ที่งัดยาง ยางใน ก็สูบ พร้อมยาง ลองดูนะครับ ไม่ยาก ที่งัดยางนะครับ สอดเข้าไปครับ เบา ชอบทำแนวตั้งนะ แล้วก็รูด ออกแล้ว เลือกฝั่งตรงด้านจุ๊บนะครับ ตรงข้ามกัน ดึงยางออกมา ค่อยบิด มันจะหลุดออกมาอย่างนี้ เก็บไว้ก่อน อันนี้คือตัวที่รั่ว นะครับ ยางสำรองออกมา จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม เป็นแบ่ง ให้ง่าย เติมลมเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ เข้าไป จะเห็นว่า ยางในใหญ่กว่า ใช่ไหม ถูกต้อง ยางในใหญ่กว่า เสร็จแล้วสิ่งที่ทำก็คือ ปล่อยลม มันจะเข้ามา แบบนี้ เอาล้อใส่ เอาให้โลโก้อยู่ตรงจุ๊บลมนะ เสร็จแล้วก็จับล้อใส่ ค่อยๆ อย่าให้ยางในบิด นะครับ พอเราครอบแล้ว ผมจะหมุนไปหมุนมาอย่างนี้แหละตรงที่เป็นโลโก้เห็นไหมโลโก้ บิดยางที่เป็นโลโก้ ดันจุ๊บลมใส่นิดนึงให้ขอบมันเข้า เนี่ย พอขอบเข้าแล้วเราค่อย เขาเรียกอะไรตะล่อม มันเข้าทั้งหมดก่อน โอเคนี่ ด้านนี้เข้าหมดแล้วนะครับ มาอีกด้านหนึ่ง ใส่ถึงจุ๊บเหมือนกัน ดันจุ๊บขึ้นนิดหน่อยนึง นะครับขอบมันจะเข้าง่าย แล้วค่อยๆตะล่อม จะยากสุดตรงสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้ติด แค่ถลำนิดนึง ค่อยๆกดขอบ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 มา ปึ๊บ เข้าเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรต่อไปเติมลม ก็นั่งตามหมากไป จริงๆถึงตอนนี้3 นาที ไม่รวมเติมลม คิดว่าง่ายมาก โอเค อันนี้ สาธิต ใช้นี้ง่ายกว่า จะได้ นะครับ ลองทำดูไม่ยาก